ว้าว ทะเลหนึ่ง
นี่ท่าสวย น้อง
แกะท่า
ชอบเสื้อผ้าเนาะว่าไหมสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง DP Official เย้ แล้ววันนี้นะครับเป็นวันที่ 2 สิงหาเวลาประมาณ 5 โมงเกือบ 20 นาทีนะครับ ช่วงนี้ศิลปิน comeback เยอะมาก มีน้องๆอ่ะ request เข้ามาถึงศิลปินนี้ แต่ไม่ใช่น้องๆ ในคอมเมนต์นะ เป็นน้องๆของช่อง DP Official นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นผู้หญิงกลุ่มแรกที่มาทำ reaction กับพวกเรานะครับ วันนี้แชมป์ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แต่ว่าพาน้องๆจากวง d n i c e และวง DPG มาร่วม reaction ด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวให้เขาไปบอกกันดีกว่าว่าวันนี้จะ reaction เพลงของศิลปินวงไหนแล้วก็เพลงอะไรนะจ๊ะ เข้ามาเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนัสนะคะ มาจากทีม DPG ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ Disney ค่ะ มาจากดีนิเซ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมเหมียวนะคะ มาจาก DPG ค่ะ
ชื่อแฟนคลับเขาชื่อด้อมชื่อว่าอะไรนะครับ
ชื่อว่าอโลฮาค่ะ
บอกก่อนว่าเรามา react อะไร
ไม่เราต้องบอกเลยว่าเราชื่อด้อมอะไรมันแบบเดี๋ยวคุณจะอะไรนะครับอีกทีนึง
ชื่อด้อมคืออโลฮา
ซึ่งศิลปินก็คือ
Astro
Astro
เขาเรียกว่า Astro หรือ Astro นะ
อาสโท
Astro ใช่ไหมครับ
Astro
เพลงใหม่ใช่ไหมเพิ่ง comeback เพิ่งปล่อย MV เมื่อประมาณ4 โมงเย็นนี้เลยนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไรโบนัสรู้จักใครมั่งในวง Astro
รู้จักชาอึนอูอยู่คนเดียวใช่
เพราะว่าเล่นซีรีส์
ค่ะเพราะเขาโด่งดังเลย
ใช่ไหมส่วนดิสล่ะเพราะว่าเคยเห็นเขาเต้นอยู่
ชอบเพลงวันค่ะ
ชอบเพลงวาน
ชอบเพลงวันของ Astro Astro ค่ะ
ก็ซึ่งก่อนหน้านี้เลยเดี๋ยวถามน้องโมเหมียวนิดนึงว่าให้เล่าประวัติหน่อยเผื่อคนที่ subscribe ช่องเราอะอยากติดตาม Astro เล่าประวัติแบบสั้นๆอะไรเงี้ย
ตอนแรกอาสโทก็เหมือนมา เดย์มารวมตัวกันเพื่อจะมาเป็นศิลปินนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ก่อนที่จะเดย์จริงๆแล้วอ่ะมีซีรีส์ของวงชื่อว่า To Be Continue ค่ะ
ใครเคยติดตามบ้างครับคอมเมนต์ก็ได้เคยดูใช่ไหม
เคยดูค่ะ
นะครับซึ่งพอเขาเล่นซีรีส์กันเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเป็นเดบิวต์เป็นบอยแบนด์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกประกาศตัวออกมาในปี 58 ค่ะ แล้วก็มีซีรีส์ในปี
58
58 นั้นเลย แล้วก็เดย์ตอนปี 59
โอ้ 4 ปีแล้ว4
กี่ปีแล้วครับ
ปีแล้วใช่
4 ปีอุ้ย4 ปีเองเหรอเหมือนเขาอยู่มานานเนาะเหมือนได้ยิน
อืม เออ
รู้สึกคุ้นชื่อวงมานานมาก
มานานมาก
รู้สึกแบบน้องเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเยอะก็รู้สึก
อะไร
ใช่พอน้องเป็นแบบเด็กตัวน้อย
ว่าเอ้ยมันก็แป๊บเดียวนี่หว่าเออ
แต่ทางนี้ทางนั้นอ่ะน้องดิกก็มาตามอาร์โทอ่ะเพราะว่าติดตามชาอึนอูใช่ไหม
ใช่เพราะว่าดูซีรีส์มาตอนแรกดูเรื่อง ID หลังๆมาดูทุกเรื่องที่ชาอูเล่นเลยใช่เพราะชอบมาก
ส่วนแชมป์นะครับก็คือเป็นเด็กเต้นใช่ไหมไปติดใจน้องมุนบินจากคลิปที่เต้นอิจี้เพลง Wannabe แล้วแบบน้องเอามาเต้นสไตล์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่ามันจะเป็นคนละ mood กับที่สาวๆอิจี้เต้นเลยแล้วด้วยความที่แชมป์มาเป็น JYP Stan ด้วยก็คือแชมป์ชอบมาตั้งแต่ 2PM ก็ 7 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนแบบมาชอบอิจี้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนคลิปน้องไวรัลมากๆก็เลยบอกว่าอุ้ยทำไมเด็กคนนี้เต้นดีจังก็เริ่มดูไปเรื่อยกลายเป็นว่าเหมือนน้องเป็นแฟนคลับ JYP อ่ะคอนเสิร์ตอะน้องก็เอาเพลง 24 Hours ของ Hour ของ ซอนมีไปเต้นอีกอะไรก็รู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบน่าติดตามแล้วแบบน้องอาจจะมีความแบบ sex appeal ค่อนข้างสูงมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเวลาเต้นเขาจะแบบเอาจริงเต้นเพลง girl group นะแต่เอามาเป็นสไตล์ตัวเองได้นี่คือจุดเด่นของมุนบินเลยก่อนที่จะไปดูคลิป reaction นะครับหากมีคำพูดใดหรือกริยาใดไม่เหมาะสมนะครับหรือมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไป reaction เพลง Astro ชื่อเพลงว่า After Midnight นะครับโอเคเพิ่งออกมา1ชั่วโมงที่แล้วเอง
Midnight ตื่นเต้นอะ
ไป
โอ้เริ่มเลยเหรอ
คือดูเหรอ
ใช่ค่ะ
น้องตัดผม
อ๋อ
เริ่มเลยอะเร็วมากไม่ทันได้เตรียมตัว
ไม่ได้ตั้งตัว
เท่สดใส
แล้วเพลงเริ่มมาไม่มีการเกริ่นอะไรเลยนะ
ใช่ งง
ปั้งออกมาเลยนะ ว้าวเห็นไหม
อุ้ยชุด
ชุดก็ต้องแบบนิดนึงนิดนึงความเป็นน้อง
น่ารัก
นี่ซานหาปะ
ใช่เลยเนี่ยค่ะ
อุ๊ยผมสีนี้สวยอ่ะ
น้องออกกับสีอ่อน
นี่จินจินปะ
จีนเอ้ยเอ็มเจ
อุ้ย MJ เหรอจำชื่อไม่ได้
โหรอจัง
แต่ว่าจำนี่ได้ล็อกกี้
ช่วงนี้เกาหลี summer summer อยู่ด้วยใช่ปะ
อืมช่วงนี้แบบมาแนวสดใสอ่ะ
เพลงมันกลิ่นอายประมาณนั้น
ดูแต่งหน้าแบบ
ใช่ใช่
ความ
นี่คนนี้จินจินเป็นหัวหน้าวง
อ่าจินจิน
เป็น leader ใช่ไหมฮะ ว้าวทะเลหนึ่ง
อ่าจินจินคือ main rap เหรอใครเอ้ยหรือว่าล็อกกี้
เป็นล็อกกี้กับจินจินเป็นแรป
อ๋อ collab คู่
แต่ว่าล็อกกี้จะเป็นแรปแบบหลัก
อืม
ไม่ใส่หมวกน่ารัก
พี่นูทำลายเขาเรียกว่าอะไรนะ airtime เยอะเหมือนกันนะเพลงนี้ มาเต็ม
น้อง น่ารัก
ชอบเสื้อผ้าเนาะว่าไหมแบบทุกอันเลยอะเสื้อผ้าแบบ
น้องมีสไตล์เป็นของตัวเอง
เออเออเออ
ช่วงนี้เหมือนงานทะเลกำลังมา
อืมถ้าจะทุกศิลปินเลยนะเป็นแนวแนวแบบ summer summer ทะเลทะเลอะไรเงี้ย
แกะท่าเลยไหม
อุ้ยท่าสวยน้อง
แกะท่าเลยไหม
แล้วแบบชุดขาวสีฟ้าฟ้าอยู่กับฟ้ากับอะไรเงี้ย
อุ้ย หนุ่มดอกไม้
เจ๊
เออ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 ไปแล้วหนึ่ง
อืม
รู้เลยว่าออกกำลังกายเยอะแน่นอนมูนบินอะแบบแขนแบบเออ
แบบกล้ามแบบโอ้โห
อ้าว
โอ้
เอออันนี้ให้อันนี้ชอบ เมื่อกี้โฟมล้างหน้าหลุดออกมาเห็นปะ <laughs> กับแปรงสีฟันเออ เฮ้ยเมื่อกี้ใครหนุนตักใครอ่ะ หนึ่งจิ้นหนึ่งใครอ่ะ
อ๋อ
โอ้
เก็บอาการอยู่
มีดนะ
อ่ายัง
เหมือนมีอะไรต่อนะ
ยังอ่ะยังยังอ่ะจบ
ความ
จะจบหรือยัง
จบยังอ๋อ
จบยัง
ความนาวหนึ่ง
Astro โอเค
จบยาวแต่ว่าเริ่มต้นไม่มี
ไม่มีสะดุ้งเลย
เริ่มต้นไม่เกิดอะไรเลย
ตกใจมาก
เปิดมาตกใจต่ออะไร
เออเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนว่าดูเราเอาความรู้สึกแรกดูแล้วรู้สึกยังไงมั่งกับแบบว่าเนี่ยมาดู Astro แบบเต็มจริงจริงจังๆครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกเป็นแนวเพลงที่ไม่เคยติดตามก็แบบเปิดประสบการณ์ตัวเองเหมือนกัน
อืม ส่วนใหญ่ชอบฟังเพลงฟาดฟาดใช่ป่ะเออชอบเพลงฟาดฟาด
สดใส สดใส
โบนัสส่วนมากจะชอบฟังเพลงผู้หญิง
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช
เออ่ เราเพลงฟาดฟาดหน่อยเพลงแบบเต้นเต้นหน่อยใช่ไหมเอออันนี้ก็สดใสอ่ะน้องดีดน้องดีดเอา feel แรกก่อนเอาแบบ
feel แรกเลยเหรอ
ปึ้งปึ้งเสร็จแล้วไงต่อพอดูจบเออตกใจ
ตกใจค่ะ ตกใจแบบว่าก็ช่างดูคือแบบว่าผมสั้นผมยาวคือได้หมดเลยอ่ะ
เออ อืมก็ มันก็ main แหละก็ต้องได้อยู่แล้วไม่ใช่เอาแบบ
อืมก็มีไงก็
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดเออเออ
ไม่แต่ว่านี่ประทับใจแบบว่าเออแบบว่าล็อกกี้แบบว่าแบบไม่ใช่ main คือแบบว่าเขาแบบดึงดูดสายตาเรามากเลยอะชายมากแล้วก็
อื ม
มุนบินด้วยชุดเขาจะมีความเป็นแบบตัวเขาอยู่นะแบบเอกลักษณ์เลยอะแบบ
อ่าอืมอืมอืมใช่ใช่อ่ามาถึงแบบนี่เจ้าแม่เลย
ใช่
ก็จากที่หนูดูมันเขาเหมือนแบบกลับไปเป็นแบบเหมือนแรกๆที่เขาเดย์อะค่ะเพราะว่าเหมือน
อืม จริงเหรอ
อืม
ตอนแรกที่เขาเดย์ออกมาเขาจะเป็นแนวแบบเหมือน
ลุคสดใสปะ
ใช่ลุคสดใสแล้วเป็นแบบว่าเหมือนผู้ชายในจินตนาการอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วเหมือน
อืม อืม
อืม
เขาเริ่มมาเปลี่ยนตอน
ผู้ชายในฝัน
ใช่
ผู้ชายในฝัน
ในจินตนาการ
เออ เพลงแม่พุ่มพวงต้องมาผู้ชายในฝันหนึ่งโอเค
แล้วก็เขาก็จะมาเปลี่ยนคอนเซปต์เหมือนช่วงเพลง All Night อะค่ะแล้วก็เพลงวันที่แบบออกแนวแบบโตไปเลยแบบ
อืมอืม
ดุดุหน่อยอืมเท่ๆดุดุอืม
ดูใช่ค่ะดุดุแรงๆแล้วก็กลับมาสดใสในเพลงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนตัวแฮมชอบเอาจริงๆเหมือนเราเป็นคนเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามิวสิกวิดีโอศิลปินทุกวงเลยนะฮะที่แชมชอบก็คือเป็นมิวสิกวิดีโอแนว summer แนวสดใสได้เห็น
อืม
character แบบ relax ของเขาฉันจะชอบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวงอะไรก็แล้วแต่คือแบบถ้ามา summer มาเนี่ยแบบสดใสได้เห็นภาพมากกว่าลาย sync หรือว่าลายเต้นหรืออะไรเงี้ยมันได้เห็นบรรยากาศหรือว่ามีการแบบอุ้ยแล้วช่วงเนี้ยมาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแบบ4 Midnight TWICE อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะเป็นแบบ feel ที่แบบไม่ได้เน้น performance มากเน้นความแบบสดใสน่ารักอะไรเงี้ยอันเนี้ยชอบอันเนี้ยให้แล้วก็ ได้เห็นการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าฉากหนึ่งที่กระเป๋ามันเปิดออกแล้วก็บูมออกมาเป็นเอออันนั้นให้อันนั้นรู้สึกว่าช่วงเนี้ยแบบทีมตัดต่อของ MV K-pop อะหลายๆเพลงอะเริ่มมาเล่นอะไรกับแบบ อะไรแบบเนี้ยเอฟเฟกต์พวกการตัดต่อพวกแบบการเล่นอะไรกับแบบสิ่งที่แบบศิลปินถืออยู่อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะก็ทะเลอ่ะ
ช่วงนี้ทะเล
ไม่ว่าจะอะไรก็คือถ้าเป็นทะเลนี่ก็ประทับใจสุด
แบบ costume ต้องแบบว่ามีลวดลายลายเยอะๆแบบเหมือนทวายเพลงล่าสุด
ใช่ใช่แบบก็หลายๆวงก็จะมีความแบบฟรีสไตล์ในเรื่องของชุดเสื้อผ้าหน้าผมไม่ได้ออกมาเป็นคอนเซปต์ชัดเจนขนาดนั้นซึ่งนี่ชอบนะ
รู้สึกฟังสบายฟังซ้ำได้อีกเรื่อยๆ
ฟังได้บ่อยๆเอาละเข้าด้อมหนึ่ง
ถ้าเต้นออกแนวน่ารักน่ารักสดใส
ในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมมาชอบสไตลิสต์มากๆครับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นผมจะเป็นเสื้อผ้าจะเป็นแบบ
แต่งหน้าด้วย
สไตล์จะเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
มีกาแบบ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเรามองว่าแบบอะไรแบบนี้มันเป็นความที่อินเตอร์มากขึ้นมันไม่ได้เป็นแค่เคป๊อปอย่างเดียวแล้วมันแบบสากลมากขึ้นในการแบบสไตลิสต์อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความยูนิเซ็กของเสื้อผ้าใช่ไหมแบบว่าอย่างมุนบินนี่ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าแบบเป็นแขนกูดเป็นแบบมีความแบบดึงเสน่ห์เพิ่ม sex appeal แต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างอึนอูก็จะเป็นแบบแนวที่เขาเป็นอย่างแบบหล่อๆพระเอกแบบสูงๆหน่อยอย่างแรปเปอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบฮิปฮอปนิดนึง
แต่ก็ยังสดใสอยู่
ยังสดใสอยู่ทุกคนก็จะคุมด้วยความสดใสแล้วก็โทนสี mood and tone ของมิวสิกวิดีโอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกับเสื้อผ้าถึงแม้มันจะ contrast กันแต่มันไปในทิศทางเดียวกันคือแบบชาร์ตสีมันแยกกันออกนะแต่ว่าพอเหมือน editor น่าจะเก่งมากๆแหละเอาแบบสีทุกสีอะเยอะๆเอามารวมกันแล้วมันดูไม่ขัดตาอะไรอย่างเงี้ยครับการตีความเนื้อเรื่องในเพลงก็คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยแค่ไปสนุกแค่ไป enjoy แค่ไปแบบ relax กับหนุ่มๆแล้วก็ดูไม่ได้มีเรื่องราว story อะไรที่ต้องเพราะเราต้องคิดตามเยอะอะไรอย่างนี้เสพแต่ความหล่อความปังความแบบฟังสบายของเพลงอะไรอย่างนี้
ได้เห็นแบบมุมอื่นแบบปกติเราเมนอึนอูใช่ไหมเพราะเราจะไม่ค่อยรู้จักเด็กคนอื่นแล้วก็แบบเอ้ยเห็นมุมอื่นของเด็กคนอื่นด้วยเขาแบบเอ้ยเขาก็ดูดีอยู่นะเขาไม่ใช่เล่นๆอยู่นะก็แบบอย่างวันนี้ก็คือแบบชอบล็อกกี้มากเพราะว่าเขาแบบดึงสายตาหนูได้มากเลยอะ
ปกติแบบ ดิจะไม่ใช่ main rap ขนาดนั้น แต่นี่ก็แบบว่าวันนี้แรปเปอร์ตกไปหนึ่ง
โดนตกไปหนึ่ง
โดนตกไปหนึ่งโอเคครับ แล้ววันนี้นะครับพวกเราช่อง DP Official นะครับน้องโบนัสน้องนิตี้แล้วก็น้องโมเหมียวนะครับรวมถึงพี่แชมป์ด้วยนะครับขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด
ไลค์ค่ะ
กด Subscribe ค่ะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง DP Official ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆเป็นคนแรกเลยนะครับแล้วก็ฝากคลิปอื่นๆนะครับในช่อง DP Official ด้วยนะครับเพราะเราตั้งใจทำผลงานทุกอย่างออกมานะครับแต่ก่อนจะจากกันไปวันนี้อย่าลืมนะครับข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่ามีกิริยาใดที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมา enjoy กับคลิป reaction พวกเราใหม่นะบ๊ายบาย มีท่านี้มีท่านี้ มีท่านี้
ทำได้เลยเหรอ
มีท่านี้ใช่จำได้
ทำแค่